แล้วก็มาตัวเอง นครนคร
รำคาญ
นคร ต้องใช้อย่างนี้ไม่ดี
รอใครนิสัยไม่ดี
ไปไม่ดี
เออเหรอ
เนี่ยคนเนี้ยนิสัยไม่ดีเนี่ย
ว่ายายได้ด้วยเหรอ
ถ้าทำมันนี้เยอะ
ขอโทษยายก่อนนะ ขอโทษก่อน ขอโทษเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ชอบ อ้าวไปไหนแล้ว
ไปเลยไปไกลเลย
ป้าสวยมาก
ผ้าสวยมาก
เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ แม่มันจะเล่นผ้าให้มันเล่นไป นิสัยไม่ดี
นิสัยไม่ดี
บอกตัวเองนะจ๊ะ
เอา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 
เอาผ้าไปเช็ดตู้
เอา เอา
ไม่ดู
ไม่ต้องยุ่ง เอาผ้าไปเช็ดโต๊ะโอ้ยขอบคุณค่าด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยในความงอนก็ยังมีความขอบคุณค่ะอุ้ย ไปไหนคะ ฉีดน้ำหอม จะไปไหน
สกปรกขนาดนั้นดูดิ
ยุ่งไม่นั่ง
ไม่ต้องมายุ่งกับอัน เปิดตู้เย็นอีกแล้ว เปิดทั้งวัน ตู้เย็นจะพังอยู่แล้วเนี่ย อูมา เร็วๆ อูมา